FC ทุกท่านนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ดิฉันอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาลนักพยากรณ์ทำนายดวงชะตาและเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาลดูดวงชะตาให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจและพิธีปรับหนุนดวงเสริมชะตาชีวิต
ชาวราศีมีนเป็นอย่างไรกันบ้างนะ อาจารย์ก็เป็นหนึ่งในชาวราศีมีนก็แอบตื่นเต้นเหมือนกันนะดูซิจะเป็นอย่างไรในช่วงสัปดาห์นี้นะคะเอาละ โอ้โห คุณได้เดินทางด่วนฉับพลันทันด่วนนะคะแล้วก็ยังมีความรู้สึกเหมือน เริงล่าเหมือนแบบอยากชิลอยากพักผ่อนอยากใช้ชีวิตแบบที่อาจารย์กำลังเข้าใจอยู่เนี่ยคืออาจารย์ก็มีเป้านะมีเป้าแบบ อยากวันหนึ่งอยากขับรถเดินทางไปเรื่อยๆแล้วก็ทำบุญไม้กวาดของอาจารย์เนี่ยแหละทำบุญไม้กวาดนะคะแล้วก็ทำบุญไปเรื่อยๆโดยที่ไม่เฉพาะเจาะจงไม่ว่าสังฆทานหรือผ้าป่าหรือการให้ทานอะไรก็แล้วแต่ที่เขาเรียกว่า มันเป็นผ้าป่าโจรเนี่ยตรงเนี้ยเวลามันเป็นเคล็ดลับเวลาบุญแล้วมันสะสมได้มากจริงมันได้โชคลาภแบบน่าอัศจรรย์นั่นเองเพราะฉะนั้นในชาวมีนยังมีฟีลนี้แล้วก็ต้องบอกว่า อยากพักผ่อนนะคะแล้วก็อยากใช้ชีวิตให้มันสบายๆคือจิตใจเขารู้สึกเบาขึ้นนั่นเองเพราะมีนนี่เป็นราศีหนึ่งที่ต้องบอกว่า เป็นราศีที่สามารถเปลี่ยนโลกนี้ได้เพราะเขาสามารถทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่ก็ได้หรือทำอะไรที่มันเลวร้ายไปเลยก็ได้เพราะฉะนั้นโฟกัสในเรื่องที่ดีนะคะสำหรับในชาวมีนและก็สิ่งที่คุณทำไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นต้นทุนบุญกุศลหรือการงานหรือโปรเจกต์อะไรที่คุณวางไว้มันเริ่มจะผลิดอกออกผลแล้วในความโชคดีของในชาวมีนนะคะ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าสิ่งหนึ่งที่มีนไม่แพ้ราศีใดในโลกนะคะบางวันก็ดีบางวันก็ร้ายนะคะบางวันก็แบบ มาแบบใจเย็นเช้าขึ้นมานี่มีแสงเลยเป็นเทวดานางฟ้านะบางวันก็แบบโอ้โห คิ้วชนกันเลยแบบว่าเครียดอารมณ์เนี่ยถึงจุดเลยนะคะเพราะว่าอะไรยังมีอดีตที่มันกอดอยู่นั่นเองแล้วก็ต้องบอกว่าช่วงสัปดาห์นี้นะมีนจะประสบปัญหานอนไม่ค่อยหลับนอนไม่ค่อยหลับตรงนี้มันก็จะรู้สึกได้ว่ามันจะเพลียอ่อนล้าเพราะฉะนั้นถ้าได้ยินคลิปนี้นะคะใครเกิดราศีมีนนะคะ ดูแลตัวเองยังไงก็แล้วแต่ให้หลับได้เยอะๆนั่นเองการที่หลับได้เยอะๆนะมันก็จะให้สุขภาพดีขึ้นนั่นเองและในชาวมีนใครที่อยากมีบ้านอีกหลังหนึ่งอยากสร้างบ้านหรืออยากต่อเติมอุดรอยรั่วตกแต่งนะคะหรือทำความสะอาดบ้านให้ตกแต่งให้มันดีบิ้วให้มัน มันน่าอยู่อะไรประมาณนี้มันก็เป็นช่วงจังหวะหนึ่งที่ต้นสัปดาห์นี้เราจะ วางแผนในเรื่องการปรับปรุงต่อเติมบ้านหรือแม้กระทั่งวางโปรเจกต์ในการซื้อบ้านหลังใหม่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นั่นเองนะคะสำหรับในชาวมีนต้องบอกว่าเฮ้ยมาแล้วรถแล้วก็ บ้านไปแล้วรถมาอีกแล้วโอ้โหมันจะเฮงอะไรขนาดนี้นะ เพราะฉะนั้น มีนถ้ามองเรื่องอยากเปลี่ยนรถใหม่นะคะ อยากมีรถใหม่อยากสำเร็จนะใครที่กำลังเรียนอยู่แล้วจะสอบผ่านไหมจะได้ไหมจะชนะไหมจะสอบติดไหมได้เลื่อนขั้นได้อะไรคุณจะได้รับความสำเร็จในเรื่องการสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือแม้กระทั่งว่าอยากจะมีรถใหม่นะคะและต้องบอกว่าสายมูเขารู้กันไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า ศิษย์มีครูใครที่ผ่านการมูนะต้องบอกว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของปีที่คุณจะมูในเรื่องการขอพรบนบานศาลกล่าวที่อยากจะได้อะไรขอในช่วงครึ่งเดือนแรกนะเอาเคล็ดลับมาบอกอีกแล้วนะคะแล้วก็ถ้าใครเกิดราศีมีนเป็นลูกศิษย์อาจารย์หรืออาจารย์เปิดดวงให้แล้ว ฝากดวงจุดเทียนนะคะขึ้นไพ่ว่าครูบาอาจารย์ยังปกปักรักษาแล้วก็จะได้สิ่งนั้นแบบเขาเรียกว่าได้โดยฤทธิ์นะคะฤทธิ์ของครูบาอาจารย์นั่นเองธาตุไฟยังส่งผลในดวงชะตาของราศีมีนเสมอเสมอเพราะฉะนั้นเป็นสัปดาห์ที่ดีและ ที่ดีแต่จิตใจของคุณน่ะจะต้องแบบ รู้ตัวอาจารย์เชื่ออย่างหนึ่งว่า เราใช้ชีวิตได้ปกติ ใจดีอยากเที่ยวหรืออารมณ์เสียหรือวันนี้ไม่อยากคุยกับใครหรือวันนี้พูดมากเป็นพิเศษแต่ถ้าเรารู้ตัวเมื่อสติมันรู้พร้อมพอเรารู้ตัวปุ๊บ เรายอมรับแล้วเราก็พยายามปรับปรุงนะแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองถ้าเช้ามานี่ดึงดูดแต่สิ่งที่ดีเงินมันก็เข้านะคะแล้วก็สิ่งที่ดีก็เข้าคนดีๆก็เข้ามาถ้าเช้านี่เอาละนึกถึงเรื่องเก่านะเพราะฉะนั้น มันก็จะไม่สดใสตลอดทั้งวันนะแม้กระทั่งลูกศิษย์บางคนอยากจะสอบเลื่อนขั้นหรือว่าได้ยศตำแหน่งอะไรอาจารย์จะแนะนำว่าให้ทำสมาธิในช่วง ก่อนสว่าง นะคะอ่านหนังสือก่อนสว่างช่วงนั้น องค์พระพิฆเนศจะประทานพรให้กับท่านสติปัญญาสมองจะถูกเปิดและทำให้คุณมีความคิดที่ดีเพราะฉะนั้นเช้ามาเนี่ยนั่งดื่มกาแฟตอนเช้าหรือจะไปนั่งที่ออฟฟิศก็ได้ตอนเช้าแต่เราจะคุยกับตัวเองแล้วก็เตือนสติกับตัวเองว่าเราต่อไปเราจะมีแต่เรื่องดีๆทั้งวันนะคะ